สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาถักเสื้อต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ หลังจากที่เราต่อตัวเสื้อด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการถักระบายชายเสื้อที่เราจะถักต่อจากช่วงเอวลงไปนะคะ เราก็นำไหมมาต่อที่ชายเสื้อด้านล่างนะคะ ตรงนี้น้อยจะใช้การต่อช่วงด้านข้างลำตัวนะคะ พอเราต่อไหมเสร็จแล้วนะคะ ให้ถักโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะถัก X ไปโดยรอบตัวเสื้อค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้ว เราก็ทำการ C ที่ X หลักแรกนะคะ ต่อไปเราจะมาถักลายชายเสื้อกันนะคะ ลายที่เราใช้นะคะ เราจะถักลายชายเสื้อตามช่วงลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นการถักกันต่อเลยค่ะแถวต่อไปที่เราจะถักนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่3ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็ม F ลงหลักเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้ว F ลงหลักเดิม ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นตามด้วยโซ่5 ข้าม3หลักนะคะ แล้ว X ลงที่หลักถัดไปค่ะ โซ่5ข้าม3หลัก X ที่หลักถัดไป โซ่5พันหัวเข็มข้าม3หลัก แล้ว F ลงที่หลักถัดไป2ครั้ง ตามด้วยโซ่2 F 2ครั้งลงหลักเดิมนะคะ โซ่5ข้าม3หลัก X ที่หลักถัดไป โซ่5ข้าม3หลัก X ลงที่หลักถัดไป โซ่5ข้าม3หลัก F 2ครั้ง ลงที่หลักถัดไป ตามด้วยโซ่2แล้ว F 2ครั้ง ลงหลักเดิมค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการถัก แบบเดียวกันนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่5 C จบแถวที่โซ่หลักที่3ค่ะ จากนั้น C อีก2ครั้ง เริ่มต้นแถวใหม่ด้วยโซ่3พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม ถัก F 1ครั้งนะคะ จากนั้นโซ่5 X ลงระหว่างช่องโซ่ค่ะ ตามด้วยโซ่5 X ที่ช่องโซ่ถัดไป โซ่5 X ระหว่างช่องโซ่นะคะ โซ่5แล้ว F ลงช่องกลางค่ะ F 2ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้ว F ลงช่องเดิม2ครั้ง โซ่5 X ลงที่ระหว่างช่องนะคะ โซ่5 X ลงที่ช่องถัดไป โซ่5 X โซ่5แล้ว F 2ครั้ง ลงในโซ่2ค่ะ ตามด้วยโซ่2แล้ว F 2ครั้ง ลงช่องเดิม จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่5ต่อไปพันหัวเข็มแทงลงในช่องแรกที่เราได้ขึ้นต้นงานนะคะ ถัก F 2ครั้งค่ะ จากนั้นโซ่1แล้วพันหัวเข็ม แทงลงที่โซ่หลักที่3นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยโซ่3แล้ว F ลงในช่องเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่5 จากนั้นเราจะแทงหัวเข็มลงในช่องโซ่ ถัก X ตามด้วยโซ่5แล้ว X ลงที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่5จากนั้น F ลงระหว่างโซ่นะคะ F 2ครั้ง โซ่2 F 2ครั้ง ลงช่องเดิม โซ่5 X ลงในช่องถัดไปค่ะ โซ่5 X ที่ช่องถัดไป โซ่5แล้ว F F 2ครั้งลงระหว่างช่องโซ่นะคะ โซ่2แล้ว F 2ครั้งลงช่องเดิมค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะตอนนี้เราถักมาจนถึงช่องแรกที่เราขึ้นต้นแล้วนะคะ F 2ครั้ง แล้วโซ่1พันหัวเข็มแทงลงที่โซ่หลักที่3เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทั้งหมด จบแถว เดี๋ยวเราจะถักแบบเดียวกันกับแถวที่2และแถวที่3นะคะ เราจะถักไปอีก3แถวนะคะเมื่อได้ครบ3แถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถักมาได้ตามจำนวนแถวที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่3ค่ะ แล้วพันหัวเข็มแทงลงช่องเดิมถัก F จากนั้นเราจะเพิ่มช่วงละอายนะคะ โซ่5นะคะ เราจะเพิ่มช่องโซ่นะคะ X แล้วโซ่5 X ลงที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5 X โซ่5 X โซ่5แล้ว F โซ่5 X โซ่5 X โซ่5 X เรามีการถักเพิ่มช่องโซ่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักจบแถวแล้วนะคะ ขึ้นแถวใหม่เหมือนเดิมค่ะ โซ่3 F จากนั้นโซ่5แล้วแทงหัวเข็มลงระหว่างช่องนะคะ ถัก X โซ่5 X โซ่5 X โซ่5แล้ว F ทำเหมือนเดิมค่ะ แถวนี้นะคะ เราจะทำช่องโซ่2ช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ เมื่อจบแถวแล้ว เราจะถักสลับกับแถวที่7นะคะ ก็คือแถวด้านล่าง สลับกับแถวที่8เราถักไปเรื่อยๆ เราจะถักไปเรื่อยๆจนได้เป็นแถวที่11นะคะ จนเสร็จแถวที่11แล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถัก มาจนถึงแถวที่11แล้วนะคะ และได้ทำการจบแถวเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปแถวที่12นะคะเรา จะขึ้นต้นเหมือนเดิมค่ะโซ่3แล้ว F ลงในช่องเดิมนะคะ โซ่5แถวนี้นะคะเราจะทำการเพิ่มช่องนะคะจาก3ช่องเราจะเพิ่มเป็น4ช่องนะคะ ก็ x ต่อไปโซ่5แล้ว x ตอนนี้เราก็เพิ่ม เป็น4ช่องแล้วนะคะเราจะถัก เพิ่มจำนวนช่อง ไปจนจบแถวเลยนะคะ โซ่1แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่โซ่หลักที่3เกี่ยวไหมลอดผ่านทุกห่วงนะคะ จบแถวที่12ค่ะ ต่อไปแถวที่13โซ่3 F ลงในช่องนะคะ แถวนี้ เราจะถัก ลดลงมาเหลือแค่3ช่องนะคะ โซ่5จากนั้นแทงหัวเข็มลงในช่องโซ่ค่ะ X โซ่5 X ลงที่ช่องถัดไป โซ่5 X ที่ช่องถัดไปโซ่5แล้ว X ลงที่ช่องถัดไปตามด้วยโซ่5จากนั้นแทงหัวเข็มลง ที่ระหว่างโซ่2นะคะถัก F โซ่2แล้ว F 2ครั้ง ลงช่องเดิม ก็จะได้3ช่องแบบนี้นะคะ เราจะถักไปจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักจบแถวแล้วนะคะ เราจะทำการถักแถวต่อไปแบบเดียวกันกับแถวที่12และแถวที่13โดยการถักสลับกันไปจนจบแถวที่18เลยนะคะ